สวัสดีครับ พบกับผม Zeroman V2 อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมก็จะสปอยจะคนไหนก็แฟนสาว อี พี ที่สิบเอ็ด กันนะครับ เอาล่ะ ก่อนที่ทุกท่านจะไปรับชม ก็อย่าลืมช่วยกรุณากดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ เอาล่ะ ถ้าทุกท่านพร้อมแล้วก็เชิญไปรับชมกันได้เลยครับ ความเดิมตอนที่แล้ว มิริกะก็ยังตามตื้อพระเอกอย่างหนักอีกเช่นเคย จนทั้งสองสาวและนาโอยะต้องหนีมาเที่ยวกันที่บ่อน้ำพุร้อน แต่ทว่าระหว่างนั้นชิโนะเพื่อนสนิทมากๆของซากิก็เริ่มสงสัยในความสัมพันธ์ของทั้งสี่คน และกำลังคิดว่านาโอยะอาจจะกำลังคบซ้อนอยู่ และทำให้เพื่อนของเธอเสียใจอยู่ก็ได้ เธอจึงตามมาที่บ่อน้ำพุร้อนด้วย และเพื่อไม่ให้ชิโนะสงสัย นางอิสาจัง เธอจึงต้องแกล้งตีตัวออกห่างจากนาโอยะ จนนาโอยะเขารู้สึกเป็นห่วง ตามมาพูดคุยกับเธอ แต่นางอิสาจัง เธอก็ไม่ยอมคุย หลบหน้านาโอยะ และระหว่างนั้นเอง มิริกะก็ตั้งใจใช้โอกาสนั้น ยั่วนาโอยะ คุณมิริกะ ผมน่ะจะต้องไปคุยกับนางอิสาจังก่อน ค่อยมายั่วกันทีหลังจะได้ไหม ไม่เอาด้วยหรอก นาโอยะ ในที่สุดก็มีโอกาสอยู่ด้วยกันสองต่อสองสักที จะยั่วให้ถึงที่สุดเลย คือคือคือ หรือว่าเธอจะให้ฉันดูหรือจับหน้าอกอย่างนั้นหรอ เรื่องนั้นน่ะ มันต้องทำหลังคบกันสิ ก็ไหนบอกว่าเธอจะยั่วฉันไง ก็แค่จะให้เห็นนิดเห็นหน่อยเท่านั้นเองน่ะ แต่ที่เธอจูบฉันคือโอเคสินะ นั่นน่ะ มันข้อยกเว้นนะ แล้วเป็นไงบ้างล่ะ พอจูบฉันแล้วรู้สึกใจเต้นขึ้นมาเลยใช่ไหมล่ะ ไม่นะ ก็แค่ตกใจมากๆน่ะ ค่ะ แค่นั้นเองเหรอ อืม หา นั่นจูบเลยนะ จูบของฉัน จูบแรกของฉัน แค่ทำให้ตกใจเองเหรอ ในเมื่อเป็นแบบนี้แล้วก็ เอาล่ะ หยุดนะ ฉันจะไม่ประมาทเธออีกแล้ว นาโอยะ เรามาคุยกันเถอะ ฉันน่ะจะไม่โยโย่อะไรแปลกๆอีกแล้ว ถ้านายรู้จักฉันจริงๆแล้วแล้วก็ ถ้านายรู้จักฉันจริงๆแล้ว ยังไม่สนใจฉันแล้วก็ ฉันจะปล่อยนายไป นาโอยะเขาเนี่ยก็ยังไม่ยอมจะไปหานางอิสาให้ได้ จนมิริกะเธอต้องยื่นข้อเสนอว่า เดี๋ยวสิ ครั้งต่อไป ฉันจะยอมฟังที่นายพูดทุกอย่างเลย ขอแค่คุยกันแป๊บเดียวนะ งั้น ห้านาทีพอไหม เข้าใจแล้วล่ะ เอาล่ะ ลงอ่างกันเลย เดี๋ยวสิ ใจเย็นๆ มิริกา จากนั้นเธอเนี่ยก็เกาะติดนาโอยะแน่น พร้อมจับเวลาคุยไป พร้อมแนะนำตัวไป สิ่งที่ฉันชอบมากที่สุดก็คือตัวฉันเอง แล้วนาโอยะล่ะ สิ่งที่ชอบงั้นเหรอ กล้วยเหรอมั้ง กล้วยเนี่ยนะ แปลกชะมัดเลย แต่มันก็อร่อยนะ มันก็อร่อยแหละ แต่ไม่มีอย่างอื่นแล้วหรอ นายเนี่ยนะ แล้วสิ่งที่นายไม่ชอบล่ะ ก็คงเป็นการกระทำที่จะทำแล้วทำให้รู้สึกเสียใจทีหลังละมั้ง ด้วยเหตุนี้ฉันเลยพยายามให้ความสำคัญกับสิ่งที่ทำอยู่ อย่างเต็มที่ไงล่ะ เท่ชะมัดเลย แล้วความฝันของนายล่ะ ความฝันงั้นเหรอ ก็คงจะเป็นการทำให้นางอิสาจังกับซากิมีความสุขที่สุดในโลกละมั้ง มิริกะที่ได้ยินนี่ก็อึ้งเลย ก่อนที่เธอจะพยายามถามเรื่องอื่น แล้วตอนว่างๆล่ะ นายทำอะไรหรอ ก็ดูคลิปมีทูบน่ะ ดูช่องไหนล่ะ ก็ช่องของเธอไง ทำไมล่ะ เพราะว่ามันสนุกดีนะ ฮะ ขอบใจนะ ดีจังเลยที่ได้คุยกับนาโอยะน่ะ สนุกมากเลยล่ะ โอ้ หลังจากนั้นนาฬิกาหมดเวลาก็ดังขึ้น แล้วก็เป็นเรื่องธรรมดาของอนิเมะที่ต้องมีฉาก service เมื่ออยู่ดีๆผ้าของมิริกะก็หลุดต่อหน้านาโอยะ โอ้โห เต็มตาเลย นี่นายรีบๆไปได้แล้วย่า ขอโทษด้วยนะ ถูกเห็นซะแล้วสิเรา จากนั้นนาโอยะก็รีบวิ่งไปหานางอิสาจัง ผ่านบนหลังคา แต่ทว่าเขาว่าก้าวพลาดตกลงมาที่อีกบ่อ และบ่อนั้นเองก็มีชิโนะกำลังจะแช่น้ำ พระเอกเขาจึงเห็นเข้าเต็มๆ มา มุคาอิคุง คุณชิโนะ ขอพูดก่อนนะ คือว่ามันแทบจะเห็นอยู่แล้วน่ะโรคจิต ทำไมนายถึงมาอยู่นี่ล่ะ ไม่นึกเลยว่าแฟนของซากิจะเป็นคนแบบนี้น่ะ นึกว่าเธอจะเป็นคนที่ซื่อตรงมากกว่านี้ซะอีกนะ ตรงนี้ต้องบอกก่อนว่าชิโนะเธอจะเรียกนาโอยะด้วยชื่อจริงก็คือมุคาอินะครับ เดี๋ยวสิ ฉันไม่เคยโกหกนะ อย่าเข้ามาที่บ่อน้ำพุร้อนหญิงสิยะ เดี๋ยวก่อน จะว่าไปแล้ว นายน่ะกำลังคบซ้อนอยู่หรือเปล่า ด้านซากิ เธอก็พยายามตามหานาโอยะ ว่าเขานั้นหายไปไหน แล้วบังเอิญเจอกับนางอิสาจังพอดี อ้าว นางอิสาจัง ไม่ได้อยู่กับนาโอยะหรอ คือว่า เรื่องนั้น แต่จะว่าไปถ้าชิโนะมาเห็นแล้วก็ เดี๋ยวจะแย่เอาเนอะ มาทางนี้เร็ว นางอิสาจัง ว่าไงล่ะ นายน่ะกำลังคบซ้อนอยู่หรือเปล่า แย่ละสิ ความจะแตกไม่ได้ งั้นฉันขอถามเธอกลับว่าทำไมเธอถึงสนใจเรื่องนี้ล่ะ ก็เพราะซากิ เธอเป็นเพื่อนสนิทของฉัน ถ้าเพื่อนกำลังโดนหลอกก็ต้องเข้าไปห้ามสิ จริงไหม ก็จริงนะ แต่ทุกคนก็มีสิทธิ์เลือกนี่ แต่ว่าเด็กคนนั้นน่ะ แพ้ทางต่อแรงกดดัน แล้วก็โง่หน่อยๆด้วย โง่เหรอ ใช่แล้ว โง่ พอเธอถูกขอร้องมากๆ ก็ต้องยอมตามน้ำแน่ แม้จะเป็นเรื่องคบซ้อนก็ตาม หลังจากนั้นชิโนะเธอก็เริ่มไล่ต้อนถามนาโอยะ เดิมทีแล้วนายเองก็เถอะ รู้ไหมว่าการคบซ้อนน่ะมันมีข้อเสียยังไงบ้าง เด็กผู้หญิงน่ะมักจะกังวลอยู่เสมอว่าใครจะเป็นที่หนึ่งนะ และเวลาที่อยู่ด้วยกันสองคนก็จะลดไปครึ่งหนึ่ง แต่เธอก็อาจจะสนุกที่อยู่ด้วยกันสามคนก็ได้นี่ และนายกล้าบอกพ่อแม่ของอีกฝ่ายไหมล่ะ นาโอยะเขาก็โดนต้อนจนเถียงไม่ออก การคบซ้อนน่ะมันผิดกฎหมายนะ และมันก็ยังมีปัญหาต่างๆอีกมากมายเลยนะ โห ได้ความรู้ขึ้นมาเลย อย่ามาล้อเล่นนะ ยังไงนายก็คงคบซ้อนอยู่ใช่ไหมล่ะ ทั้งสองคนก็ทำหน้าจริงจัง ก่อนที่นาโอยะเขาจะพยายามปีนหนี ขอโทษนะ เรื่องนั้นฉันบอกเธอไม่ได้ เดี๋ยวก่อนสิ ฉันไม่ปล่อยให้นายหนีหรอก ซากิเธอก็คว้ากางเกงของนาโอยะแบบสุดแรง เฮ้ย อย่าดึงนะ ถ้าให้พูดออกมาตรงๆแล้วก็ ฉันจะเรียกคนมานะ นายไม่อยากให้เป็นแบบนั้นใช่ไหมล่ะ ไม่ล่ะ ฉันจะยอมรับโทษที่มาแอบดูเธอทีหลังเอง อะไรของนายเนี่ย ระหว่างนั้นผ้าเนี่ยก็คลายตัวกำลังจะหลุด แต่ชิโนะเธอก็ไม่สนใจ ฉันน่ะไม่สนใจมันหรอก ยังไงก็ไม่มีของที่มีค่าพอจะให้ถูกมองอยู่แล้ว ของฉันน่ะเล็กกว่าของซากิอีก นี่นายกำลังควบสามใช่ไหม ฉันไม่ได้ควบสามนะ โอ้เอ๋ย ไม่รู้ว่าอะไรเป็นอะไรแล้ว แล้วชิโนะเธอก็ดึงสุดแรง จนทั้งกางเกงของนาโอยะ แล้วผ้าของเธอนั้นหลุดลงมาพร้อมกัน จังหวะนั้นสองสาวก็มาได้จังหวะพอดี แล้วพวกเธอก็เห็นภาพไม่พึงประสงค์เต็มเต็มตา ฮะ เสียบเข้าไปแล้วแน่ๆเลย ไม่ใช่อย่า ทำไมชิโนะถึงมาอยู่กับนาโอยะล่ะ ซากิ เรื่องนี้ไม่ใช่แบบที่เธอคิดนะ จังหวะนั้น นาโอยะมันก็ดึงชิโนะมากอดไว้ เดี๋ยวสิ อย่าเพิ่งลุกนะ ไม่งั้นทุกคนจะเห็นอะไรหลายอย่าง อะไรกันเนี่ย ถูกมิริกะแย่งจูบแรกไปแล้ว นี่ฉันยังถูกเพื่อนสนิทหักหลังอีกเหรอ เดี๋ยวนะ โมคาอิคุง จูบกับคนอื่นไปแล้วเหรอ แล้วจังหวะนั้น นางอิสะเนี่ยก็รีบถ่ายรูปเก็บไว้ พวกเราน่ะไม่ได้คบซ้อนกันค่ะ ถ้ายังสงสัยไปมากกว่านี้ มันจะเดือดร้อนนะคะ นี่เธอจะแบล็กเมล์กันเหรอ แล้วจังหวะนั้นชิโนะเธอก็เผลอลุก จนทำให้ทุกคนเนี่ยเห็นเรือนร่างของเธอแบบเต็มๆตา จนเธอเนี่ยรู้สึกอาย ไม่เอาด้วยแล้ว และเธอก็วิ่งออกไป จากนั้นซากิก็มองกางเกงของนาโอยะ นาโอยะ นายยังใส่กางเกงอยู่นี่ ทั้งสองสาวก็ดีใจที่นาโอยะเนี่ยยังไม่โดนเปิดซิง ก่อนจะนึกขึ้นได้ แล้วก็ตบหน้านาโอยะไปหนึ่งที ข้อหาที่แอบเข้ามาในห้องน้ำหญิง ถ้างั้นฉันขอตัวกลับห้องก่อนนะคะ ทำไมไม่อยู่ด้วยกันล่ะ ก็ถ้าเกิดความแตกขึ้นมา มันจะยุ่งเอานะคะ ฉันน่ะไม่เป็นไรหรอกค่ะ นางอิสาจัง วันนี้เธอดูแปลกๆนะ มีอะไรปิดบังฉันหรือเปล่า เมื่อกี้เธอก็หลบหน้าฉัน ก็ตอนนั้นหรือเป็นเพราะว่าเธอสัญญากับฉันเอาไว้ ระหว่างเที่ยวครั้งนี้ ฉันจะสนับสนุนคุณซากิเองค่ะ สัญญาอะไรกันหรอ ก็ฉันคิดว่าทำแบบนี้มันจะดีต่อตัวเองมากกว่านะคะ เดิมทีแล้วฉันตั้งหากที่เข้ามาแทรกกลางระหว่างนาโอยะคุง กับคุณซากิ สำหรับคุณซากิ ฉันก็เป็นแค่ก้างขวางคอ ถ้าตัวฉันไปลุกเข้าใส่นาโอยะคุงแบบไม่ยั้ง โดยไม่ห่วงคุณซากิแล้วล่ะก็ มันก็ไม่สมควรนะคะ แล้วถ้าคุณซากิเกิดไม่อยากคบซ้อนขึ้นมาแล้วก็ ความสัมพันธ์นี้ก็จะจบลงค่ะ ฉันน่ะอยากให้ความสัมพันธ์แบบนี้ มันดำเนินต่อไปเรื่อยๆนะคะ เพราะฉะนั้นแล้ว ไม่เป็นอะไรหรอกค่ะ ไม่ได้นะ เรื่องแบบนั้น เรื่องแบบนั้นน่ะ อย่าถอดสิยะ ใส่เข้าไปเลยนะ เธอทำแบบนั้นไม่ได้นะ นางอิสาจัง และระหว่างนั้นเอง ก็มีผู้หญิงคนอื่นเนี่ยเข้ามาในบ่อ นาโอยะมันก็บอกว่า ตอนนี้ผมน่ะกำลังอยู่ในช่วงเวลาสำคัญครับ ออกไปซะ นี่เอาไปเลย และหลังจากนั้นทุกคนก็ออกไปกันหมด ก็เหลือแค่ซากิกับนางอิสาจัง และซากิเธอก็บอกว่าเธอนั้นรับไม่ได้ ที่นางอิสาจังพยายามตีตัวออกห่างจากนาโอยะ เพราะเธอแบบนี้ แล้วเธอก็ถามว่าทำไมล่ะ นางอิสาจัง เธอเลยตัดสินใจบอกความจริงว่า เรื่องนี้มันน่าอายนะคะ เพราะงั้นช่วยเก็บเป็นความลับกับนาโอยะคุงด้วยนะคะ หลังจากนั้นทั้งสองคนก็มาแช่น้ำร้อนคุยกัน ฉันน่ะเป็นคนที่จัดการเรื่องต่างๆไม่ค่อยดี ตั้งแต่เมื่อก่อนแล้วค่ะ พอเข้าสอบที่โรงเรียน ฉันก็ไม่เคยได้เกินสิบคะแนนสักวิชาเลยค่ะ และฉันต้องพยายามอ่านหนังสือมากกว่าคนอื่นหลายเท่า เพื่อที่จะทำให้ถึงคะแนนเฉลี่ย นอกจากนี้แค่โหนบาร์ฉันยังต้องฝึกทุกวัน วันละหนึ่งชั่วโมง ตลอดสามเดือนเลยค่ะ มุ่งมั่นสุดๆเลยนะ ฉันน่ะไม่ถนัดอะไรเลยสักอย่าง แต่ถ้าพยายามก็จะเป็นเหมือนทุกคนได้ค่ะ คิดบวกจริงๆเลยนะ เด็กคนนี้น่ะ แต่ฉันก็คิดว่าอาจจะมีอะไรที่ฉันถนัดบ้าง ก็เลยลองพยายามหลายอย่างเลยค่ะ ไม่ว่าอย่างไหน ก็พยายามถึงห้าร้อยถึง หนึ่งพัน ชั่วโมงทั้งนั้นเลยค่ะ แต่มันก็ไปได้ไม่สวย น่าสงสารจัง ฉันก็เลยรู้สึกเสียใจที่ตัวเองเป็นแบบนั้นอยู่นิดหน่อยค่ะ นางอิสาจัง และแล้วตอนที่เข้าโรงเรียนม.ปลาย ฉันก็ได้เจอกับคนในพรหมลิขิตค่ะ และหลังจากนั้นก็ตัดจบไปนะครับ ในอดีต นาโอยะเขาเคยไปทำอะไร ถึงทำให้นางอิสาหลงไหล และประทับใจตัวเขาได้ถึงขนาดนี้ ต้องรอติดตามกันได้ในตอนต่อไปนะครับ เอาล่ะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมช่วยกรุณากดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ผม Zeroman V สอง ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ